ครับสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับเจอ
ยังโอ้ย ครับสวัสดีครับอู้ทีมงานสามช่างครับเร็วจริงๆ เออเมื่อวานเมื่อวานก็ เมื่อวานเอาสยิงยิงฝ้าเอาจะให้เสร็จเลยครับ
นี่เขาไปล้างที่ก่อน
วันนี้ทำการฉาบ
เริ่มเริ่มตาย
อู้ตากินข้าวเที่ยงหรือข้าวบ่ายนี่
กินข้าวบ่าย
<laughs> บ่ายสามโมง
กินข้าวบ่าย
<laughs> บ่ายสามโมงแล้ว ตา โอ้
มาถึงก็ถามเลยนะ
นี่ครับแน่ นี่ตรงไหนที่มันไม่สวยนี่เขาก็เอา ปูนเนี่ยฉาบแต่งให้
เอ๊ะตรงนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ
อืม ไหนไม่ไม่รอแล้วผมรอแล้วไม่ไม่ไม่ต้องแต่งให้ผมหรอกผมรอแล้ว ทีมงานสามช่างครับ โอ้ นี่ ไอไอไอไปติดกับไอฝ้าไม่ค่อยทรายแต่ตกอะเยอะ
เป็นสูตร โอ้กลัวแต่เสียหมดเลย
เสียหรอก
อย่างนี้ผมต้องฟ้องร้อง
แล้วทำไมไม่เอาไอ้เกียงเกียงฉาบปูนมาฉาบอ่ะ
เนาะ ถ้างั้นก็จะออกแบบมาทำไม
เนาะ
เนี่ยเขาออกแบบมาอย่างนี้แหละ
อ๋อท่อ พี วี ซี ท่อ พี วี ซี ตัดทำให้มันตรง
ไม่ใช่ ไม่ใช่โถ
ถังสองร้อยลิตร
ทางสโรย
นี่
ไอ้ถังยางอ่ะ
ถังยางสองร้อยลิตร
ครับถังน้ำมัน
แล้วท่อ พี วี ซี มันก็ทำได้
มัน
แต่หาอันใหญ่ไม่ได้เนาะมีแต่อันเล็ก
มันบอกขี้เกียจเผาไฟ
ๆขี้เกียจเบาไฟ
มันลนไฟ
ขี้เกียจลนไฟ
ครับ
โอ้ นี่ จานชูเนี่ยเป็นทุกอย่างครับ เอฟ ซี ดูเลย
มันเป็นได้ไงนั่งดูแกทำ
อ่า แล้วก็ ดูเหลาก็ไม่ใช่ธรรมดา แต่ช่างชัยเราไม่ต้องพูดถึงครับ ระดับหัวหน้าช่างแล้ว
เอาพูดเลยว่าเขา เอ๊
เอาเอาก็ช่างชัยระดับหัวหน้าช่างแล้วเราไม่ต้องพูดถึงเนาะ เราพูดถึงแค่
ไปสิ
ช่างช่างชูกับช่างเหลา
นึกว่านึกว่าพูดแค่ช่าง
<laughs> ช่างชัยนี่สุดจัดแล้ว
โอ้ เปิดไฟไว้ทำไม
ฮะ
ไม่รู้
ฮัลโหล เบิดเบลเจ้า
ได้อยู่ไหม
ล่างเอาทางไปล่างให้ด้วยนะ เพราะว่ามันปูนมันตายแล้วตีมาอีกเพราะมันแป๊บเดียวมันก็ติดตายมันก็ลื่นมันก็ติดเป็นหนืดๆไปเลย เขาล่างแล้วเขาตีเตียงล้างล้าง
ปวดหัวเข่าไม่ค่อยอยากออกไปไหนเลยอ่ะ มันเดินยาก
โอเคก็ปวดกันชายก็ปวด
ปวดหัวเข่าเนี่ยปวดจน
โอ้
ของตัวแก่มันบวมนะ
ฮะ
ของตัวแก่มันบวมของลูกพี่
บวมแล้วผมผมนี่ปวดเลยแหละปวดก็เชิงจะบวมคือกันเหรอวะนี่
แกก็แกบอกจะปวดแรงๆเลย
เออผมปวดเดินได้แล้วผมอืม อ่ะเดี๋ยวขอถามหน่อยครับขอเป็นความรู้
แกลงมาแป๊บเดียวเอง
ฮะช่างชัย
แกปวดขาแกลงมาแป๊บเดียวเอง
ไม่ไม่ช่างชัยขอขอถามเป็นความรู้หน่อย เขาฉาบแค่นี้ป่ะ
ครับ
ฉาบฉาบแค่ไอ้ร่องเนี่ย
ใช่ครับ
แล้ว แล้ว
จะให้ฉาบเต็มบอก
ถูไหมถูไหมต้องถูไหม
ขัดครับต้องขัดครับ
อ๋อต้องเอากระดาษทรายมานี่อ
ใช่ครับใช่ครับ
ถูมันก็สะอาดหมดเลยใช่ของขัด
๋อ
ถ้าถูก็สะอาด
เดี๋ยว
เดี๋ยวอีกแล้ว
<laughs> ผมถามช่างชัยไม่ได้ถามช่างชู
โอ้อยากตอบด้วยเนาะ
โอ้ อ๋ออยากมีส่วนร่วม
ต้องขัดครับ
ขัดขัดให้มันเสมอเหมือนกับเหมือนกับไอ้ทำสีรถป่ะ
ใช่ครับขัดแล้วก็ลงสี
อ๋อ แล้วก็
ลงพื้นลงสีจริงก็ได้แต่ฝ้าไม่เหมือนผนัง
นั่นแหละ
แล้วแต่ลูกพี่
เรา ทีนี้ก็ทาสีเราก็ก็ลงสีเลย ลงสีแล้วก็ทีนี้ช่างไฟเขาก็มาตัดตัดใส่เรื่องของเขาเนาะ
ใช่ครับ
อ๋อ อ่ะนี่ครับ จันชูนี่ นินทาผมนี่อยู่บ้านไม่ได้เลยนั่งจามชัดๆอยู่นั่นแหละ ว่ายะถ้าถ้าผมไม่ไปนี่ไม่ได้แล้วต้องไปแล้วต้องมาแล้ว ไม่มาไม่ได้ นี่ครับมันก็เหมือนกับการฉาบฉาบไอ ฉาบแผงฉาบบล็อกเรานี่แหละ แต่ ก็ ฉาบเพื่อไม่ให้มันเป็นรอยครับ แล้วก็เอา กระดาษทรายมา ถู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  แล้วก็ทาสีก็ถือว่าอันเสร็จ เออ อาจารย์ชูจะปูกระเบื้องด้วยไหมนี่
ไม่ ไม่เป็นเลย
ไม่เป็นกระเบื้องป่ะ
ครับ
หัดเลยเนาะ
โอ้
ทำไมอ่ะ
พังออกหมดเลย
<laughs>
กระเบื้องเนาะกลัวเสียเลยเนาะ
เสียหรอก ไม่เสีย ให้เขาหาฉากได้เราก็ตามเชือกเหมือนกันแหละเนาะ
มันไม่ค่อยเป็น
ไม่ค่อยเป็น เป็น
ขนาดตัวนี้ยังไม่เป็นเลย
เป็นดูอะ ฉาบ ฉาบดูสิครับเนี่ยต้องปิดหลุม ฉาบน็อตปิดหลุมครับ
ดับตะเลียงสันพูดแบบนี้ มั้ง
ปูนตายนี่ เราต้องฌาปนกิจไหมล่ะ <laughs> อ่ะ ก็คือฉาบแล้ว เราผสมปูนผสมปูนไว้เยอะครับ นี่ นี่
เอาเอาบ่อันนี้บ่
ความขยัน
เอาเนาะอันนี้รูปบ่ เอาบ่ เอาหารูปเกียงเออรูปง่าย
นี่แหละลูก
เป็นปูนขาวอ่ะ เรามาล้างปูนแล้ว ผสมใหม่
เพราะงั้นมันก็ล่างออกมันตาย เป็นปูนตายแล้วไปขูดยาก
อันอัน อันนี้ซื้อใหม่บอนี่
ครับ
อันฉาบปูนเป็นบ่ฉาบปูนได้บ่
ขัดมันได้
ขัดมันได้แต่ฉาบปูนบ่ได้
แต่ว่าไม่ได้อันนี้มันเป็นเกียงเกียงขาบ
เตียงเหล็ก
เกียงขาบว่า
ไอ ฝนตกอีกแล้วด้วย
อันนี้ก็เอาไปปูกระเบื้องได้
ปูกระเบื้อง
ปาดเลยยอมสละ
ปาด ปาดเสมอเสมอ
ไม่ใช่ ปาดให้มันเป็นฟันมันเรื่อย
อ๋อ
เออเวลาเรารีดปูนกาวอ่ะมันจะนั่นดีกว่าเกียงน้อย
อืม อ๋อ
เพราะกระเบื้องแผ่นใหญ่ผมต้องมันต้องสละอยู่แล้วตัวหนึ่ง
ฝนจะมาอีกแล้ว
ไอ้นี่ตัวของผมนี่สละไม่ได้ของผม เนาะทำผ้า
อะไร ตกใจอะไร โอ้อยู่ดีๆมานุตกใจนี่ตกใจอะไรจ้ะ ฮะ โอ้
เสียงประปา
เรื่อง ว่ามันเสียงหยัง อืม
เออตกใจ
คิดว่ามันแตกเออ
ตกใจ <laughs> ปลาปามเคยแตกนี่
คิดว่าแตก
โอ้โอ้โอ้ย อ่ะล้างแล้วเราก็พักครับพักผ่อนไปในตัว
ดูของเขาเป็นสี่เหลี่ยมหมดนะ ดูของผมครับ
<laughs> โอ้นี่แหละคนฝีมือเนาะช่างฝีมือ
จะเป็นรุ่นใหม่
โอ้ช่างฝีมือครับ
อันนี้ไว้เอาทำไหม
นั่นแหละ เออช่างฝีมือเป็นงั้นแหละ โอ้โหก็ อ่ะ เดี๋ยวขอติดตามคลิปต่อไปครับหลับคลิปนี้บายบายครับผม
เออรีบแน่นอนใช่
อืมมันมานี่น้อยมันมาไอเขาเรียกว่าฝนฝนสาดฝนสาดมันก็งี้แหละ
ฝนสาดอะไรมาแรงขนาดนี้
อืมมันไม่แรง
ฝนสาดมันก็สาดมาเบาๆเลยเนาะ
มันขึ้นเอองั้นแหละ อืม
เนาะตาล
นั่น ตาตาลเมื่อกี้เห็นอยู่สี่แยกเองมาทางนี้แล้ว โอ้